ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านในคัมภีร์พุทธศาสนาได้บันทึกพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าให้เรานั้นฉลาด เช็คจิตหน่อย พิจารณาจิตใจของเราหน่อยว่ามันมีมลทินอะไรที่มันขุ่นมัวทำให้มีผลต่อโรคทางกายไหมหรือมีผลต่อโรคทางใจไหมหรือใจไม่บริสุทธิ์สักทีไหมไม่ได้ละบาปออกจากใจไหมท่านให้เช็คหน่อยเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือความโลภเราโลภมากไหมนะอยากมากเกินไปไหม สองก็คือมีความพยาบาทผูกอาฆาตติดใจอะไรยาวนานหรือเปล่าวางมันลงไม่ได้ไหมอย่างนี้นะ สามก็คือมีความหดหู่ใจง่ายไหมนะ สี่ก็คือมีความฟุ้งซ่าน คิดมากมายวุ่นวายเกินไปหรือเปล่า ห้าก็คือมีความลังเลสงสัย สงสัยไม่จบไม่สิ้นสงสัยจนกลายเป็นเหตุทำร้ายตัวเองก็มีอย่างนี้นะ หกก็คือมีความโกรธ โกรธง่ายโกรธมากโกรธยาวโกรธนานโกรธไม่จบไม่สิ้นเอะอะก็โกรธหรือเปล่าอย่างนี้มันทำร้ายตัวเราหมดเลยนะ เจ็ดก็คือมีจิตใจที่มีความเศร้าหมองไหม นิดหน่อยก็เศร้านิดหน่อยก็อ่อนแอหรือเปล่านะแก้ไขด่วน แปดก็คือมีความกระสับกระส่ายในชีวิตไหมนะอ่อนไหวโอนเอ็นอย่างนี้นะ เก้าก็คือมีความขี้เกียจไหมงานก็ขี้เกียจ สิ่งที่จำเป็นต้องทำก็ขี้เกียจการปฏิบัติธรรมก็ขี้เกียจอย่างนี้นะและสิบมีจิตใจที่ไม่ตั้งมั่นหรือเปล่าเมื่อเป็นดังนี้ทั้งหมดโดนข้อใดข้อหนึ่งในชีวิตของเรานั้น พึงมีสติสัมปชัญญะให้เพียงพอให้พอใจในการที่จะแก้ไขพยายาม อุตสาหะมุ่งมั่น บุคคลนี้จะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรท่านเปรียบเหมือนกับไฟที่มันติดผ้าเนี่ยให้รีบดับหรือไฟติดที่หัวลุกที่หัวมันต้องรีบดับด่วน ถ้าเราเช็คจิตด่วนของเราแล้วเราก็มันเกิดตรงไหนขึ้นมลทินให้รีบให้มันหมดจดเคลียร์ให้มันหมดจด ด้วยสติสัมปชัญญะของเรา หรือการฝึกใจจากการเดินจงกรมนั่งสมาธิให้ใจมันมีพลัง ที่จะไปดับไฟ ที่จะไปแก้ไข โดยสติปัญญาของเราชีวิตจะได้อยู่เย็นเป็นสุขอิ่มอกอิ่มใจ โลกกายมันก็ไม่ค่อยถามหาเท่าไหร่เพราะใจมันดีนั่นเองสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร